ตอนที่ 7 ก็แค่บุตรปีศาจ ว่ากันว่าในสมัยโบราณชนเผ่าอนารยชนใช้วิธีต้องห้ามในการอัญเชิญเทพเจ้าลงมายังโลกแต่ทำได้เพียงเพื่ออัญเชิญบุตรปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวออกมา หลังจากที่บุตรปีศาจถือกำเนิดขึ้นภัยพิบัติก็เกิดขึ้นในโลกนี้ บุตรปีศาจน่ากลัวมากมันกระหายเลือดและมีความสุขกับการทำลายล้างและการเข่นฆ่า หลังจากที่เขาเกิดเขาได้สังหารชนเผ่าอนารยชนทีละเผ่ากินเนื้อและเลือดของพวกเขาเพื่อเติบโตแข็งแกร่งขึ้น จากนั้นความหายนะก็ถาโถมไปทั่วทั้งโลกชั่วเวลาหนึ่งชีวิตอยู่ในความทุกข์ยากและนิกายนับไม่ถ้วนถูกทำลาย ต่อมามีการกล่าวกันว่าผู้ฝึกฝนผู้ยิ่งใหญ่กว่าร้อยคนได้ใช้แกนวิญญาณของตนเองเป็นราคาเพื่อปิดผนึก ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าบุตรปีศาจผู้น่าสะพรึงกลัวคนนี้จะมาปรากฏตัวในโลกอีกครั้ง ตอนนี้ปีศาจมีอยู่มากมายในโลกการปรากฏตัวอีกครั้งของบุตรปีศาจกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับไฟ โลกคงจะพบกับหายนะแห่งการทำลายล้างอีกครั้ง เมื่อมองไปที่ชะตากรรมของสารวาริสวรรณอยู่หัวดูเหมือนจะเห็นชะตากรรมของนิกายของเขาและรู้สึกหนาวสั่นไปถึงสันหลัง ตามคำพูดของสาวกที่รอดชีวิตอยู่หัวเข้าใจว่าหัวหน้านิกายของสารวาริสวรรณซันรัวซุย ได้กระตุ้นพลังอันมหาศาลของดาบวาริสวรรค์ด้วยเลือดและแก่นวิญญาณของเธอเป็นการสังเวย อย่างไรก็ตามเธอยังไม่สามารถฆ่าบุตรปีศาจได้แม้แต่ดาบวาริสวรรค์ก็ยังถูกบุตรปีศาจกลืนกิน เมื่อได้ยินสิ่งนี้อยู่หัวก็ถอนหายใจอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในใจของเขา เมื่อซานรัวซุยทำอย่างนั้นก็เท่ากับว่าวิญญาณของเธอสลายไป แม้แต่ผู้ชายบางคนก็ไม่กล้าเท่าเธอ เขานึกถึงว่าคนคนนี้อายุเพียงสามสิบปีในตอนนั้นและเป็นเจ้านิกายของสารวาริสวรรค์แล้ว เธอไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาเท่านั้นแต่เธอยังไม่มีใครเทียบได้ในแง่ของรูปลักษณ์อีกด้วย อยู่หัวอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารที่เธอต้องตายแบบนั้นและวิญญาณของเธอก็สลายไป สวรรค์ช่างอิจฉาเหล่าอัจฉริยะจริงๆวันต่อมาข่าวสองเหตุการณ์ติดต่อกันทำให้ราชวงศ์เซี่ยทั้งหมดสั่นคลอน อย่างแรกคือปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่สร้างความหายนะในจังหวัดชิงซือโปเทียนถูกกำจัดโดยผู้เชี่ยวชาญลึกลับ เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปก็น่ายินดีอย่างยิ่งทั้งประเทศรู้สึกตื่นเต้นในขณะที่ประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วนรีบกระจายข่าวและโค้งคำนับเพื่อขอบคุณผู้เชี่ยวชาญลึกๆที่ได้ให้ความช่วยเหลือครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามในไม่ช้า ข่าวของสารวริสวรรณในจังหวัดชิงที่ถูกทำลายโดยบุตรปีศาจก็เหมือนกับแอ่งน้ำเย็นดับความสุขของทุกคนในทันที ชั่วขณะหนึ่งโลกสั่นสะเทือนทุกคนตื่นตระหนกราวกับว่าคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นก่อนที่คลื่นลูกแรกจะสงบลง ผู้ฝึกฝนเพศชายหลายคนรู้สึกเสียใจและสงสารต่อการเสียชีวิตของซานรัวซุย พวกเขารู้สึกด้วยซ้ำว่าความรักวัยเยาว์ของพวกเขาจบลงแล้ว ซานรัวซุยเป็นความงามอันดับหนึ่งในโลกแห่งการเพาะปลูกของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจากนิกายใหญ่ต่างๆก็หลงรักเธอและไล่ตามเธออย่างบ้าคลั่ง อย่างไรก็ตามความงามและเยือกแข็งนี้อุทิศให้กับการบ่มเพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอกลายเป็นผู้นำนิกายเธอพยายามอย่างยิ่งที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของนิกาย ในเวลาสิบปีเธอได้พัฒนาศาลาวารีสวรรค์ให้เป็นนิกายชั้นหนึ่งในราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามใครจะไปคิดว่าความงามที่หาใครเทียบไม่ได้ของสวงสวรรค์เช่นนี้จะมาตายลงได้เช่นนั้น ทำให้หลายคนที่แอบชอบเธอรู้สึกเศร้าใจอย่างมาก แน่นอนนอกจากความโศกเศร้าแล้วทุกคนในนิกายใหญ่ต่างๆของราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ก็เริ่มหวาดกลัว พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับบุตรปีศาจ พวกเขากลัวว่านิกายของพวกเขาจะเป็นรายต่อไปหลังจากที่ศาลาวารีสวรรค์ถูกทำลาย แน่นอนว่าคนที่ตื่นตระหนกที่สุดคือจู้เสี่ยวเทียนจากตระกูลจู้ เพราะสองสิ่งนี้ทำลายเส้นทางการพัฒนาของความทรงจำจากชาติที่แล้วของเขาอีกครั้ง ทุกอย่างพัฒนาไปในทิศทางที่คาดเดาไม่ได้ เขาจำได้อย่างชัดเจนจากชาติที่แล้วว่าซือโปเทียนปรากฏตัวหลังจากเปิดเผยอันดับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นและการได้รับค้อนทองแดงสีแดงช่วยให้เขาขึ้นสู่ตำแหน่งที่เก้าดึงดูดความสนใจจากกองกำลังต่างๆจากนั้นเขาก็ถูกกลุ่มใหญ่ต่างๆรุมล้อมและทุบตีในท้ายที่สุดเขาถูกสังหารโดยนิกายเต๋าหยกพิสุทธิ์ในขณะที่ค้อนทองแดงสีแดงตกอยู่ในมือของนิกายเต๋าหยกพิสุทธิ์ ในเวลานั้นศาลาวารีสวรรค์ไม่ถูกทำลายและไม่มีบุตรปีศาจปรากฏตัว ดาบน้ำสวรรค์ของฉานรัวซือหัวหน้านิกายของศาลาน้ำสวรรค์อยู่ในอันดับที่ห้าเธอยังได้รับรางวัลมากมายจากการจัดอันดับทำให้ความแข็งแกร่งของเธอพัฒนาขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปการพัฒนาของสถานการณ์กลายเป็นเรื่องไม่เข้าใจสำหรับเขา เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนฆ่าซือโปเทียนบุตรปีศาจคนนี้มาจากไหน นี่อาจเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่หรือไม่ เป็นเพราะข้าไม่ได้เป็นคนแรกในการจัดอันดับมังกรซ่อนที่ทุกอย่างผิดพลาดเหรอ หรือมีบางอย่างผิดปกติกับความทรงจำของข้า จู้เสี่ยวเทียนเริ่มสงสัยในตัวเอง ไม่ มันต้องเป็นเพราะหลี่หยู่เจ้าบ้านนั่นแน่ๆทุกอย่างกำลังเสียสมดุล จู้เสี่ยวเทียนไม่คิดว่าเหตุการณ์ทั้งสองนั้นเกี่ยวข้องกับหลี่หยู่ อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลี่หยู่ได้คว้าตำแหน่งสูงสุดของเขาถ้าหลี่หยู่ถูกกำจัดบางทีทุกอย่างอาจจะกลับไปสู่เส้นทางที่เขาคุ้นเคย ในขณะนี้จู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นข้างหลังจู้เสี่ยวเทียน อย่างไรก็ตามร่างของเขาดูเหมือนจะหลอมรวมกับเงาของจู้เสี่ยวเทียนทำให้คนอื่นไม่สามารถเห็นรูปร่างและรูปลักษณ์ของเขาได้ บุคคลนี้เป็นหนึ่งในนักฆ่าอันดับต้นๆของตระกูลจู้เจ็ดเก้า ภายในเจ็ดเก้ารับประกันการฆ่าของเขา หากการจัดอันดับเต๋าสวรรค์นี้มีการจัดอันดับนักฆ่าเจ็ดเก้าสามารถจัดอันดับในสามอันดับแรกได้อย่างแน่นอน เจ็ดเก้าเจ้าหาเด็กเหลือขอนั่นเจอหรือยังดวงตาของจู้เสี่ยวเทียนเป็นประกาย ครอบครัวจู้ ของพวกเขาควบคุมเครือข่ายข่าวกรองและองค์กรนักฆ่าที่ใหญ่ที่สุดในราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ การค้นหาและกำจัดหลี่หยู่ไม่ใช่ปัญหา นายน้อยข้าพบเขาแล้วเขาอยู่ในนิกายเต๋าในภูเขาเก้าหางไวเปอร์กำลังรอคำสั่งของนายน้อยและพร้อมที่จะโจมตีทุกเมื่อเจ็ดเก้ากล่าวด้วยเสียงต่ำไวเปอร์ที่เขาพูดถึงคือนักฆ่าชั้นแนวหน้าอีกคนหนึ่งมีลักษณะที่น่ากลัว ยอดผู้เชี่ยวชาญระดับชำระล้างร่างกายนั้นแข็งแกร่งกว่าเจ็ดเก้า ร่างกายของเขาเปรียบได้กับสิ่งประดิษฐ์วิญญาณและความแข็งแกร่งและความเร็วของเขานั้นไกลเกินกว่าผู้ฝึกฝนแกนทองคำระดับสูงสุด ด้วยเทคนิคการวาดดาบที่เร็วมากของเขาแม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับวิญญาณแรกเริ่มก็ไม่อาจรอดจากการโจมตีจากไวเปอร์ได้ ผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตในมือของเขาแล้ว ตกลงให้เขาทำอย่าลืมนำหัวกลับมาด้วยจูเสี่ยวเทียน กล่าว เขายังคงมั่นใจกับความสามารถของไวเปอร์ ขอรับเมื่อเจ็ดเก้าพูดร่างของเขาก็หายไปอีกครั้ง ภูเขาเก้าหางภายในนิกายเต๋าของนิกายที่ค่อนข้างใหญ่ โจรกลุ่มหนึ่งลากขาหักทั้งสองของตนพวกเขาพิการแต่มีความมุ่งมั่น และสนับสนุนซึ่งกันและกันในขณะที่พึ่งพาซึ่งกันและกัน พวกเขาใช้จิตวิญญาณความร่วมมือของทีมอย่างเต็มที่และทำงานอย่างหนักเพื่อซ่อมแซมอาคารที่เสียหายของนิกายเต๋า ฉากนั้นเล็กน้อยน่าประทับใจหลี่หยู่นั่งที่ด้านข้างดื่มชาและดูแลงานดูเหมือนไร้กังวล เขาย่อมไม่สงสารโจรภูเขากลุ่มนี้ที่ก่อคดีฆาตกรรมหมู่และก่ออาชญากรรมทุกประเภทหลี่หยู่เคยได้ยินเรื่องความชั่วร้ายของพวกเขามานับครั้งไม่ถ้วน คนพวกนี้มือเปื้อนเลือดมีผู้บริสุทธิ์อย่างน้อยแปดร้อยคนและครอบครัวได้รับอันตรายจากพวกเขา การหักขาถือว่าเป็นการลงโทษที่เบาแล้วแม้ว่าหลี่หยู่จะหักกระดูกของพวกเขาทั้งหมดมันอาจจะไม่สามารถชดเชยบาปที่พวกเขาก่อได้ เร็วเข้าหลังจากการซ่อมแซมเราจะสร้างบ้านใหม่สองหลังทางทิศใต้ งานบ้านเหล่านี้เป็นของเจ้าทั้งหมดเสร็จแล้วก็พักผ่อนซะหลี่หยู่พูดขณะที่เขาดื่มชา โจเอ้อหลังอยากจะร้องไห้จริงๆตอนนี้เขาต้องการสร้างบ้าน เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อพวกเขาในฐานะมนุษย์ ตอนนี้โจเอ้อหลางเต็มไปด้วยความเสียใจเขาต้องการปล้นเด็กคนนี้ไปได้อย่างไร ไม่เพียงแต่เขาไม่สามารถฉกสิ่งของได้เท่านั้น เขายังโยนตัวเองเข้าไปในความยุ่งเหยิงนี้อีกด้วย นอกจากนี้หลี่หยู่เป็นปีศาจ เขาไม่เพียงให้พวกเขาซ่อมแซมบ้านและทำงานเป็นกรรมกรเท่านั้นเขายังหักขาและเส้นลมปราณของพวกเขาด้วย ตอนนี้พวกเขากลายเป็นคนพิการ แม้จะมีความเกลียดชังอยู่ในใจเขาก็ไร้พลังที่จะต่อต้านเขาทำได้เพียงฟังหลี่หยู่และทำหน้าที่เป็นแรงงานอย่างเชื่อฟัง พี่ใหญ่ทำไมท่านยังไม่มาที่นี่อีกข้าอดทนต่อไปอีกไม่ได้แล้วโจเอ้อหลังมองไปในระยะไกลด้วยน้ำตาคลอเบ้า ในขณะนี้สัตว์วิญญาณที่บินได้ขนาดใหญ่บินมาจากท้องฟ้าและในไม่ช้าก็มาถึงเหนือนิกายเต๋า ตอนที่แปดการมาเยือนของเย่ชิวและการเผชิญหน้า มีคนยืนอยู่บนหลังของสัตว์วิญญาณที่บินได้เขาสูงและตัวตรงและเขาถือหอกสีเงินไว้ในมือเขามีใบหน้าที่หล่อเหลาใบหน้าของเขาดูเหมือนถูกเฉือนด้วยมีดและมีกลิ่นอายแห่งอำนาจครอบงำระหว่างคิ้วของเขา บุคคลนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่ชิว การปรากฏตัวของเย่ชิวดึงดูดความสนใจของทุกคนในนิกายเต๋าในทันที หลี่หยู่ยังคงสงบในขณะที่เขามองไปที่เย่ชิว หลี่หยู่อยู่ที่นี่หรือเปล่าเย่ชิวมองลงไปพร้อมด้วยเสียงอันทรงพลัง พวกเขามาหาข้า หลี่หยู่ถอนหายใจ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืน เจ้าต้องการอะไร ข้าคือตระกูลเย่แห่งเมืองหนานอันเย่ชิวข้าอยู่ในอันดับที่สี่ในการจัดอันดับมังกรซ่อนวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อทดสอบฝีมือของเจ้า การจ้องมองของเย่ชิวเหมือนสายฟ้า รัศมีทั้งหมดของเขาเป็นเหมือนใบมีดที่ไม่ได้ถูกหุ้มซึ่งมีความคมและเต็มไปด้วยความตั้งใจในการต่อสู้หลี่หยู่เดามานานแล้วว่าจะมีผู้ท้าชิงที่ไม่พอใจในอันดับของเขาและเขาไม่แปลกใจแม้แต่น้อย มันง่ายที่จะจัดการกับคนแบบนี้เขาแค่ต้องสอนบทเรียนให้เขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามในขณะนั้น interface ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลี่หยู่ เป็นการแนะนำรายละเอียดของเย่ชิวเพศส่วนสูงน้ำหนักงานอดิเรกและขอบเขตการบ่มเพาะของเขาถูกแสดง อาวุธของเขาคือหอกมังกรฟ้าวิชาบ่มเพาะบ่มเพาะร่างกายของเขาศิลปะหยางทรราชระดับลึกซึ้งซึ่งได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับที่หกเทคนิคการต่อสู้ของเขาคือศิลปะมังกัสราชเพนเจนในระดับที่สี่ สิ่งที่ทำให้หลี่หยู่ตกใจยิ่งกว่านั้นคือ มีแถวของคำสีแดงขนาดใหญ่ที่ด้านล่างของแผงข้อมูลของเย่ชิว บุคคลนี้สามารถเปิดใช้งานภารกิจสมบัติที่ซ่อนอยู่ของจักรพรรดิโบราณชิงชาง ให้ตายเธอมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วย นี่เริ่มไร้สาระ หลี่หยู่รู้สึกมากขึ้นว่าระบบของเขาไม่ง่ายอย่างที่คิด เนื่องจากระบบบอกเขาว่าเขาสามารถใช้บุคคลนี้เพื่อเปิดภารกิจสมบัติของจักรพรรดิโบราณชิงชางได้ นี่หมายความว่าคนคนนี้มีค่าสำหรับเขาและเขาถูกลิขิตให้มาพบเขา ในกรณีนั้นเขาจะเมตตาในภายหลังและรับรองว่าจะไม่ทุบตีเขาถึงตายหลี่หยู่มองไปที่เย่ชิวและกำลังจะใช้สุดยอดเทคนิคของนิกายม่านดอกบัว ทันใดนั้นเสียงเอะอะก็ดังขึ้นจากเชิงเขาโจต้าหลางกำลังพุ่งเข้าพร้อมกับกลุ่มโจร พวกเขามาในลักษณะที่เป็นอันตรายราวกับว่าพวกเขาต้องการที่จะทำลายนิกายเต๋า อืม รอสักครู่ข้ามีปัญหาเล็กน้อยที่ต้องจัดการก่อน หลี่หยู่กล่าวกับเย่ชิว เจ้าต้องการความช่วยเหลือจากข้าไหม เย่ชิวยังสามารถบอกได้ว่าผู้คนที่วิ่งมาจากด้านล่างน่าจะเป็นกลุ่มโจรที่ดูร้ายความรู้สึกชอบธรรมได้แต่เพิ่มขึ้นในใจของเขา ทุกอย่างปกติดีข้าจัดการเองได้ หลี่หยู่จิบชาอีกครั้งและเดินไปที่ประตูนิกายเต๋าอย่างสบาย ฮ่าฮ่า ในขณะนั้นเสียงตะโกนของโจต้าหลางและกลุ่มโจรก็ดังมาจากนอกประตูหลี่หยู่เจ้าควรออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โจเอ้อหลางรู้ว่าพี่ชายของเขาได้นำความช่วยเหลือมาที่นี่และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งในทันทีเขาคิดว่าเขารอดแล้ว เมื่อเห็นว่าหลี่หยู่ได้เดินออกจากนิกายเต๋าแล้วเขามองไปที่ทุกคนและแอบวางงานของเขาก่อนที่จะคลานไปที่ประตู เมื่อหลี่หยู่เดินออกไปที่ประตูโจรภูเขาได้ล้อมนิกายเต๋าอย่างแน่นหนาจนไม่มีน้ำสักหยดไหลผ่านได้ ผู้นำโจต้าหลางได้รับการยืนยันจากผู้ใต้บังคับบัญชาที่กลับมาว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาคือหลี่หยู่เขาตะโกนอย่างโหดเหี้ยมว่าน้องชายของข้าอยู่ที่ไหนเร็วเข้าและปล่อยพวกเขาไปและข้าไว้ชีวิตเจ้า เจ้าเอาเงินไถ่ตัวมาหรือเปล่าหลี่หยู่กอดอกและถามแทนที่จะตอบ ฮึ่มเป็นข้าเองที่ขอเงินคนอื่นมาตลอด ไม่เคยมีใครกล้าขอเงินจากข้าโจต้าหลางคำราม เมื่อเขาได้ยินผู้ใต้บังคับบัญชาของเขากลับมาเมื่อเช้านี้เพื่อบอกว่าหลี่หยู่ต้องการเงิน ห้าพัน ตำลึงเขาก็โกรธมาก ถ้าเจ้าเอ่ยปากของเงิน ห้าพัน ตำลึงทำไมเจ้าไม่ปล้นเอาล่ะ นอกจากนี้ในความคิดของเขา แม้ว่าความแข็งแกร่งของเด็กชายคนนี้จะไม่ธรรมดาแต่เขาก็ยังอยู่ในระดับเริ่มต้นของแกนทองคำอย่างมากที่สุด โจต้าหลางมีความแข็งแกร่งของนักสู้ระดับกลางของระดับชำระล้างร่างกายมันมากเกินพอที่จะจัดการกับสารเลวนั่น ดังนั้นเขาจึงพาคนกว่าร้อยคนมาที่นี่เพื่อแก้แค้นในวันนี้และลักพาตัวต้นไม้เงินนี้กลับไปพร้อมกัน เจ้าไม่ได้นำมาในกรณีนี้เจ้าสามารถตายได้หลี่หยู่กำหมัดแน่นกระทืบเท้าและพุ่งออกไปทันที เขาเร็วมากจนไม่มีใครสามารถเห็นรูปร่างของเขาได้ เมื่อโจต้าหลังหลุดออกจากความงุนงงเขารู้สึกราวกับว่ามีดาวตกพุ่งเข้าใส่หน้าอกของเขา แรงระเบิดที่ทรงพลังทำให้เขารู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเขาถูกต่อย เขาเห็นศพของเขาลอยขึ้นไปในอากาศด้วยซ้ำ จากนั้นไม่มีอะไร ในเวลาเดียวกันโจเอ้อหลางที่เพิ่งคลานไปที่ประตูและกำลังจะโทรหาพี่ชายก็หยุดกระทันหัน เขาบังเอิญเห็นพี่ชายของเขาถูกหลี่หยู่ต่อยขึ้นไปบนฟ้า เขาหันกลับทันทีและคลานกลับอย่างเงียบๆในขณะที่ร่างกายของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น หลี่หยู่ไม่ได้เลือกที่จะใช้ดาบของเขาเพื่อจัดการกับกลุ่มโจรเหล่านี้ ประการแรก สมุนเหล่านี้ไม่คู่ควรกับเขาที่จะชักดาบออกมา ประการที่สองเขาไม่ต้องการให้เลือดและศพของพวกเขาทำให้พื้นดินด้านหน้านิกายเต๋าของเขาสกปรก ดังนั้นการใช้กำปั้นทุบอวัยวะของพวกมันจึงเป็นเรื่องง่ายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เขายังสามารถส่งศพของพวกเขาออกจากภูเขาเก้าหางได้โดยตรงในขณะที่เขาอยู่ที่นั้นเพียงแค่ฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว ปังปัง ปัง โจรกลุ่มหนึ่งรายแล้วรายเล่าถูกหลี่หยู่ระเบิดขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ สุดท้ายก็กลายเป็นจุดสีดำที่หายไปในขอบฟ้า หลี่หยู่ควบคุมความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างแม่นยำมากเขาทำให้แน่ใจว่าในขณะที่เขาฆ่าโจรพวกนั้นเขายังยอมให้วิถีโคจรของพวกมัน เปิดเส้นทางการบินที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาบินออกจากระยะของภูเขาเก้าหางและลงจอดที่ปากหมู่บ้านซีสุยซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร ขณะนั้นชาวบ้านกำลังง่วนอยู่กับทุ่งนาพวกเขาเห็นร่างที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงข้างหมู่บ้าน ชาวบ้านรีบวิ่งไปที่ทางเข้าหมู่บ้านด้วยความตกใจเมื่อพวกเขาดูเสื้อผ้าของศพอย่างใกล้ชิดพวกเขามีความสุขมาก ใช่ มันคือกลุ่มโจรจากภูเขาหมีดำ โจรภูเขาพวกนั้นถูกฆ่าตายในที่สุด ขอบเจ้าพระเจ้าที่กำจัดโจรแทนเรา วิญญาณลูกชายของข้าในสวรรค์สามารถพักผ่อนอย่างสงบได้แล้ว ชาวบ้านคุกเข่าลงกับพื้นอย่างตื่นเต้นและหมอบคลานขึ้นไปบนอากาศ พวกเขาทั้งหมดถูกข่มเหงโดยถงจูอี้นอกจากการปล้นแล้วบางคนมีสมาชิกในครอบครัวที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของโจรภูเขาบางคนมีลูกสาวที่ถูกลักพาตัวไปโดยโจรและไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับพวกเขาเลย วันนี้พวกเขาเห็นว่าโจรภูเขาถูกฆ่าจนตายอย่างไร้ความปราณี พวกเขาสามารถระบายความเกลียดชังในใจได้ในที่สุด บนภูเขาเก้าหางเย่ชิวเฝ้าดูกลุ่มโจรเหล่านั้นถูกส่งไปทางทิศตะวันตกด้วยหมัดเดียวจากหลี่หยู่มุมตาของเขาดูเหมือนจะกระตุกไม่หยุดในขณะที่ความเย็นไหลลงกระดูกสันหลัง โชคดีที่เขาไม่ได้ต่อสู้กับเขาในตอนนี้ไม่อย่างนั้นเขาคงเป็นคนลอยออกไปในตอนนี้ เย่ชิวรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง เขาไม่เคยรู้ว่าความกลัวคืออะไร ในอดีตเมื่อเขาต่อสู้ในศิลปะการต่อสู้แม้ว่าเขาจะเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าเขาเขาก็ไม่เคยกลัว อย่างไรก็ตามในขณะนี้เมื่อเผชิญหน้ากับหลี่หยู่ผู้มีพละกำลังที่ยากอย่างถึง เขาก็กลายเป็นคนขี้ขลาดเล็กน้อย การที่สามารถต่อยใครสักคนจนหายไปอย่างไร้ร่องรอยมันคือพลังที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้น มันอาจจะเหมือนกันสำหรับพ่อของเขาในขอบเขตระดับสูง เป็นไปได้ไหมว่าชายคนนี้ได้มาถึงอาณาจักรวินแรกเริ่มหรือกายธรรมชาติแล้ว เขาจะแข่งขันกับสิ่งนั้นได้อย่างไร เขาอยู่ในระดับที่แตกต่างจากตัวประหลาดตัวอื่นอย่างสิ้นเชิง มันเหมือนกับเด็กที่ท้าทายผู้ใหญ่ที่สามารถทำให้เจ้าร้องไห้ได้เพียงแค่สะบัดนิ้ว